นะคะมาร่วมเชียร์แล้วก็ฉลองแชมป์นะคะช้าง ยู-แชมเปี้ยนคัพในวันนี้นะคะปี 2023 นะคะ ก็วันนี้ก็ขอให้ทุกคนสนุกไปกับโชว์ของพวกเราด้วยนะคะ ค่ะ พวกเราไม่ได้มาแค่2ปีนี้แน่นอนแล้วก็วันนี้เรามีเพลงพิเศษนะคะสำหรับมาเป็นกำลังใจให้กับน้องที่กำลังตามความฝันแล้วก็นักกีฬาทุกคนนะคะไม่ว่ายังไงก็ตามกว่าจะได้บรรลุความฝันเนี่ยเราต้องสู้เต็มที่ไม่มีความฝันไหนที่ไม่ได้มาโดยไม่มีหยาดเหงื่อเนาะ
พร้อมนะไปเลยนะ
ได้ค่ะ
อ่ะโอเคงั้นรบกวนตรงกลางเลยค่ะน้องๆทุกคนอยากพูดถึงความรู้สึกที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ เป็นงานที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะคะ วันนี้เราก็ดีใจมากๆที่ได้มาร่วมแสดงความยินดีรวมถึงเชียร์กับนักกีฬาทุกๆคนนะคะ ในวันนี้แล้วก็แสดงความยินดีกับทุกมหาลัยที่เข้ามาแข่งขันในครั้งนี้รวมถึงผู้ชนะที่ได้ไปอังกฤษด้วยนะคะ
อ่า อืม
ยินดีด้วยค่ะ
จริงๆวันนี้ร้องหลายเพลงเหมือนกันนะลูก
ใช
เออพูดถึงโชว์ในวันนี้ห่น่อยเป็นไงบ้าง
ค่ะค่ะ วันนี้ก็จัดเต็มให้กับ
อ่าฮะ
ทุกคนที่มาดูวันนี้เลยค่ะ เพราะว่าพวกเราเนี่ยก็ได้รวม list ที่ให้กำลังใจอย่างเต็มเหนียวเลยค่ะ เพราะว่าจริงๆเส้นทางของพวกเราเนี่ยก็ไม่ต่างจากทุกทีมที่มาแข่งวันนี้เหมือนกันนะคะ
อ่าฮะ
เพราะว่าทุกหยาดเหงื่อ
กว่าจะได้มา
กว่าจะได้มามันต้องแบบว่า
อ่า
ความฝันกว่าจะได้มาต้องมีแบบหยาดเหงื่อ
ความฝันใช่ต้องมีหยาดเหงื่อใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราก็เลยรวมแต่
ทุ่มเททั้งกายใจนะคะ <chuckles>
list ที่ให้กำลังใจค่ะใช่แล้ว
อ่าฮะ
มีโอกาสได้นั่งดูเกมนิดนึงไหมคะ
ก็
พี่เชอร์พี่เชอร์
ได้ดูค่ะได้ดูค่ะ
นี่ค่ะ
สนุกมากเลยหนูได้ดูตอนลูกที่เข้าตอนเสมอกันค่ะฝั่งนี้แบบตกใจมากเลยใช่
อ่า ยิงลูกโทษลุ้นไหมฮะ
ยิงลูกโทษเราไปเตรียมตัว standby อยู่ค่ะตอนนั้นแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ ยินดีด้วยมากๆจริง
กับทีม
ๆ ค่ะ
แต่วันนี้มีเพลงพิเศษด้วยโชว์
ใช่วันนี้มีเพลงโชนิจินะคะอยู่ว่าวันแรกนั่นเองนะคะ
อีก
ที่เคยได้เชียร์ทีมชาติไทยตอนช้างศึกนะคะ เป็นเพลงนั้นที่นำมาเชียร์พี่ๆนักกีฬาทุกๆคนในวันนี้ด้วยค่ะ
งั้นให้กำลังใจนักกีฬาที่ทุกๆคนที่มา
ขอให้ไปสนุกกับวันที่อังกฤษก็ได้
ค่ะก็ยินดีกับผู้ชนะอีกรอบนะคะแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนทุ่มเทมากๆนะคะถึงจะแบบว่าแบบทั้งทีมที่ชนะแล้วก็ไม่ชนะด้วยนะคะแล้วหนูก็รู้สึกว่ายังไงอะคือ ตอนที่เราเต้นเราก็รู้สึกว่าเออเขาทุ่มเทกันสุดๆจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ยินดีกับคนที่ได้ไปอังกฤษด้วยนะคะ ยังไงก็คิดว่าคงได้รับประสบการณ์ที่ดีๆกลับมาแน่นอนค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ต่อไปนะคะ ขอให้เก็บเกี่ยวทุกประสบการณ์ดีๆ มาใช้เลยค่ะ
ส่วน BNK ปีนี้มีเราติดตามบ้างคะครึ่งปีหลัง
แน่นอนค่ะครึ่งปีหลังเรามีคอนเสิร์ตใหญ่นะคะ3คอนเสิร์ตในวันที่ 5-6 สิงหาคมนี้นะมีคอนเสิร์ตอะไรบ้างคะ
โอ้อันดับแรกอันนี้
อันดับแรกนะคะเป็นคอนเสิร์ต
อันดับแรกมีหลายอัน
ใช่ค่ะ
ของ BNK48 รุ่นที่ 3 นะคะ ชื่อคอนเสิร์ตว่า Rabbit in Wonderland นะคะ คอนเสิร์ตที่ 2 นะคะ เป็นของ CGM48 นะคะ ชื่อว่า Magical Jujuju นะคะ แล้วก็คอนเสิร์ตที่ 3 นะคะ เป็นคอนเสิร์ตระหว่าง BNK48 vs CGM48 นะคะ ชื่อว่า The Battle of Idols นะคะ ก็วันที่ 5-6 เมษายนก็ฝากด้วยนะคะ ก็ใกล้จะขายบัตรแล้วด้วย
สิงหา
สิงหา
สิงหาปะสิงหาปะ
สิงหา
5-6 ขอโทษค่ะ
เออ
เมื่อไหร่แล้วลูกว่า
5-6 สิงหาคมนี้ค่ะ
คือคอนเสิร์ตสามคอนเสิร์ตนี้จะต่อเนื่องกันเลย
ต่อเนื่องกันเลยค่ะ ในวันเสาร์จะมี 2 คอนเสิร์ตนะคะ Generation ที่ 3 เนี่ยก็เดบิวต์มา 2-3 ปีแล้วนะคะ ก็ถูกฝึกมา train อย่างเต็มที่เลยก็เลยพร้อมสำหรับคอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตเดี่ยวของรุ่นเขาทั้งรุ่นนะคะ ก็จะproduce โดยเชอร์นะคะ แล้วก็พี่น้องๆกัปตันแก๊งใหม่นะคะ น้อง ฮูป๊อปเปอร์นายแล้วก็มิโอรินะคะ ที่จะเข้ามาช่วยดูคอนเสิร์ตนี้รวมถึงของ CGM48 ก็จะเป็นอิซุรินะกับทีมของฝั่งเชียงใหม่ลงมาทำกันนะคะ แล้วก็ Battle of Idol เนี่ย พวกเราอยาก fight กับทางเชียงใหม่แล้วค่ะ ใครจะโดดเด่นกว่ากันต้องมาดูในงานนี้นะคะ
อุ้ยแรงมาก
การทำหน้าที่หลายๆหน้าที่ใน เวทีคอนเสิร์ตเป็นไงบ้างเชียร์สำหรับตัวชิว
ค่ะ ก็ปวดหัวอยู่ค่ะมึนหัวอยู่นะคะ ก็มีประชุมเพิ่มขึ้นแล้วก็ทำนู่นทำนี่ดูแลน้องๆด้วย แต่ว่าตอนนี้ก็ได้กระจายมีทีมกัปตันเข้ามาช่วยแล้วค่ะ แล้วก็น้องๆก็พร้อมแล้วนะคะ ในการที่จะซ้อมแล้วก็ขึ้นคอนเสิร์ตในครั้งนี้ค่ะ
การทำหน้าที่ผู้จัดการมันทำให้เราเหนื่อยขึ้นไหมยากขึ้นไหมเชอในการ
ยากขึ้นไหมเหรอคะคิดว่าสบายตัวเชอขึ้นเหมือนกันนะเพราะว่าเชออยากทำอะไรเชอได้ทำเลย
<laughs>
<laughs> ใช่ก็สามารถประสานงานให้กับน้องๆได้เร็วขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนั้นก็ยังแบบว่า ไอตัวซิงเกิลสุดท้ายนี้ก็ได้มีส่วนร่วมเข้าไปเยอะมากๆที่เขามอบให้นะคะ ที่ซิงเกิลที่ 4 สัญญานะที่ส่งท้ายให้ที่จะมีโครงการร่วมกับทางกรุงเทพมหานครด้วยนะคะ ชื่อโครงการว่าฝากด้วยนะคะ ก็เป็นการพาท่องเที่ยวสถานที่ต่างๆ ตอนนี้ก็มี EP แรกออกมาแล้วนะคะ ไปรอติดตามกันได้ว่าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนกันบ้างในกรุงเทพนะคะ ฝากจุดๆๆด้วยนะ
อย่าง BNK มันเติบโตขึ้นเรื่อยๆเนาะแนวเพลงมันจะมีการเปลี่ยนไปไหมช่วงนี้T-Pop
ค่ะ
ก็โอ้โหเข้ามาเยอะแยะ
ใช่ T-Pop ขึ้นมาเยอะแยะเลยเป็นไงบ้างคะ สนุกสนานไหมคะ
ค่ะดีค่ะก็อย่างซิงเกิลนี้นะคะพวกเราก็ยังคงเอกลักษณ์ของความเป็น Idol 48 Group เอาไว้นะคะแต่ว่าแน่นอนว่าเราก็มีแบบโปรเจกต์พิเศษเสริมออกมาเหมือนกันอย่างเช่นน้องจีจี้
อืม ค่ะก็เหมือนเป็นการที่ได้เห็น member BNK48 ในมุมใหม่ๆค่ะ อย่างเช่นก็จะมี unit ERA ที่หนูอยู่นะคะ จะเป็นอีสานเลยค่ะ คนก็อาจจะมองว่า เฮ้ย ใช่ BNK หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะแบบเป็นอีกแบบหนึ่งให้คนได้เห็นอะไรใหม่ๆในตัวเรานะคะ แล้วก็มีของฟอนต์ด้วยเป็น unit คาร่านะคะใช่
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็จะเป็นแนวไหนคะ
ใช่ค่ะในคาร่า
เรื่องอะไรคะ
ก็จะเป็นแนวที่แบบว่า T-pop นี่แหละค่ะ ก็คือเหมือนพวกเราก็จะมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมา ก็จะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันไปของแต่ละคนค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มี Indie Camp ด้วยค่ะ อีก unit หนึ่งที่เพิ่งมีคอนเสิร์ตไปด้วยค่ะ ก็เหมือนเป็นศิลปินเดี่ยวอะไรเงี้ยฉีกฉีกแบบว่ากฎเกณฑ์ที่แบบเต้นเป็นกลุ่มเลยใช่ค่ะ ก็มี performance ให้เห็นกันไปค่ะ เป็นร้องค่ะ
น้อง น้องๆทุกคนยังทำงานหนักเหมือนเดิมนะณตอนนี้
หนักเหมือนเดิม
ใช่ค่ะ
อืม
ค่ะ ก็พยายามพัฒนาตัวเองกันต่อไปนะคะ
อา
ใช่ค่ะ
ส่วนตัวเชอเองหลายๆที่ในชีวิตช่วงหลังๆนี่ก็เจอปัญหาหนักๆในชีวิตมาพอสมควร
ค่ะ ใช่ค่ะ
โฟกัสในการทำงานเปลี่ยนไปบ้างไหมเชอ
โฟกัสในการทำงานเหรอคะ โฟกัสน้องๆนี่แหละค่ะทำยังไงให้น้องสบายที่สุดนะคะ
อืม
ถึงแม้ว่างานที่ทำต้องหนักอยู่แล้ว ก็จะพยายามอำนวยความสะดวกให้ได้มากที่สุดในการที่จะคุยงานกับผู้ใหญ่
อา
หรือว่าเตรียมการอะไรเบื้องหลังให้สามารถเป็นไปได้ด้วยดี
อา
แล้วก็ราบรื่นมากที่สุดค่ะ
จากจุดเริ่มต้นที่เชอเริ่มต้นจากแรกๆจากเป็น BNK48 มาถึงตอนนี้โฟกัสในการทำงานเราเปลี่ยนไปไหมมุมมองในการทำงานเปลี่ยนไปไหม
ค่ะ เปลี่ยนไปเยอะมากๆค่ะ ได้รู้ว่ามันมีหลากหลายปัจจัย แล้วก็รายละเอียดที่เยอะกว่าที่คิดมากในการพัฒนาศิลปินขึ้นมาสักคนหนึ่งหรือว่ากลุ่มหนึ่งอะไรเงี้ย ก็เลยเข้ามาได้รับรู้ตรงนี้ แล้วก็พอเป็น member มาเองด้วยเนี่ย เราก็เลยรู้ว่าเราจะต้องเตรียมอะไรให้น้องๆบ้าง ประสานงานในส่วนไหนก็น้องๆเป็นไงคะ โอเคขึ้นไหมคะช่วงนี้
อา
ดี
ดีค่ะ
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เชื่อกดดันไหมจริงๆในการทำงานณจุดนี้ณเวลานี้ที่แบบจะต้องรับผิดชอบหลายอย่าง
ณจุดนี้เหรอคะ ก็เรียกว่ามีกำลังใจจากตรงนี้แหละค่ะ ถ้าน้องๆยัง
อา
happy หนูก็ยังมีกำลังใจที่จะทำงานตรงนี้อยู่ต่อไปเรื่อยๆเหมือนกันค่ะ ใช่
โอเคงั้นฝากหน่อยละเชอผลงานน้องๆและเชอ
ฝากด้วยนะคะ ก็ฝากติดตามนะคะ ซิงเกิลที่ 14 ของ BNK48 นะคะ สัญญานะค่ะ สามารถรับชมได้ทาง YouTube รวมถึงออนไลน์สตรีมมิ่งทุกช่องทางแล้วนะคะ ก็ติดตามน้องๆกันต่อไป เหมือนกับเพลงนะคะฝากได้ไหมให้รักกันต่ออยู่ด้วยกันอย่างนี้นานๆนะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ เสิร์ฟจ้า